ช่วงนี้จะพาไปทำความรู้จักกับโนราศิลปะการแสดงภาคใต้มหรสพที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนใต้มาอย่างยาวนานนะคะ ว่ากันว่าต้นกำเนิดโนราเนี่ยมาจากครูตอนก็คือขุนศรีศรัทธาวัดท่าแคจังหวัดพัทลุง
อืมครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าศิลปินโนราแล้วก็ลูกหลานชาวใต้มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ โนราเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นภาคใต้ที่วันนี้ยูเนสโกได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ให้คนไทยทั้งประเทศได้รวมกันภาคภูมิใจนะคะ แต่หากคุณผู้ชมอยากศึกษาถึงต้นกำเนิดของโนราก็ต้องไปที่วัดท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพของขุนศรีศรัทธาครูตอน ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดโนราไทย ประวัติตามตำนานเนี่ยลาวาพอขุนศรีศรัทธาเป็นลูกชายของแม่นวลทองสำลีลูกสาวพระยาสายฝ่าฟาดเจ้าเมืองพัทลุง โดยพระยาสายฝ่าฟาดได้ประทานเครื่องทรงกษัตริย์ให้เป็นเครื่องแต่งกายโนราแก่ขุนศรีศรัทธาและประทานยศให้เป็นขุนศรีศรัทธาเป็นบรมครูโนรามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก่อนขึ้นทำการแสดงทางภาคบันเทิงแล้วก็ภาคพิธีกรรมเนี่ยโนราทุกคณะนะคะ ก็จะมีการกล่าวถึงชื่อของท่านในบทสรรเสริญคุณครูด้วยค่ะ
ด้านนายอรรถพลพร้อมคงหรือว่าโนราโจ๊กนะครับดาวรุ่งศิลปินโนราชื่อดังภาคใต้ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานการแสดงโนราเอาไว้ภาคภูมิใจที่คนทั่วโลกเห็นความสำคัญของโนราทำให้คนที่เป็นโนราจริงๆหรือว่าโนราอาชีพรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะครับแต่สิ่งที่หล่นเหลือคือทำไมมีความรู้สึกว่ารักครูบาอาจารย์และก็บรรพบุรุษมากขึ้นที่ได้รักษารากเหง้าของโนราเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยได้ภาคภูมิใจแล้วก็รวมกันแสดงในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศในพื้นที่ของวัดท่าแคนะคะฟังเสียงของโนราโจ๊กแลค่ะ
คือต้องบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะครับ มันทำให้เราคนที่เป็นโนราจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นนะครับเพราะว่าหลายคนเห็นในวงกว้างนะครับซึ่ง พอยกขึ้นเป็นระดับโลกเนี่ยแน่นอน ทุกทั่วทุกสารทิศต้องรู้จักโนรามากขึ้นนะครับนี่คือความภาคภูมิใจด้วยความรักโนรา เท่าชีวิตก็ว่าได้นะครับ นอกจากที่จะยึดเป็นอาชีพหลักแล้วก็ดูแลสืบสานรักษาไม่ให้โนราตกต่ำเนี่ย ทุกวันนี้โจ้ก็ยัง ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับยินดีที่จะ สืบสานรักษาและยินดีที่จะถ่ายทอดทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวของโจ๊กดาวรุ่งเนี่ยให้กับลูกศิษย์ให้กับลูกหลานคนรุ่นหลังได้สืบต่อแล้วก็สอนเขาให้นำพาโนราไปในทางที่ถูกต้องในทางที่เหมาะสมนะครับ
ขณะนี้เองนะครับทางจังหวัดพัทลุงก็กำลังดำเนินการจัดสร้างมณฑปพ่อขุนศรีศรัทธาขึ้นที่วัดท่าแคเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงบรมครูโนรานะครับทางนี้ครับผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถร่วมบริจาคปัจจัยสมทบทุนได้ที่บัญชีธนาคารธกส.ชื่อบัญชีนะครับโครงการก่อสร้างมณฑปขุนศรีศรัทธาวัดท่าแค เลขที่บัญชีครับ 202 00467428 นะครับ
ใช่ค่ะเราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแหลกเดียวนะคะถ้าเกิดใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรวมสมทบทุนนะคะในการก่อสร้างมณฑปพ่อขุนศรีศรัทธาที่วัดท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงก็สามารถที่จะรวมบุญรวมกุศลกันได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ